สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับการสร้างห้างของเรานะคะ พี่ปุ๊กมานั่งคิดแล้วนะคะ อันนี้มันไม่น่าจะใช่ห้าง อย่างเงี้ยเรียกห้างไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นห้างใช่ปะมันก็จะต้องเป็นแบบว่าที่ที่ใหญ่ๆ แล้วพอเข้าไปในห้างใช่ปะมันก็จะมีร้านใหญ่ๆหลายๆร้านอยู่ข้างในห้างอีกทีนึงนะคะ ดังนั้นเราจะเรียกซูเปอร์นี้ว่าห้าง มันก็ไม่น่าจะใช่นะ ดังนั้นนะคะ เราจะสร้างห้างจริงๆจังๆกันละทุกคน พี่ปุ๊กได้ทิ้งเกมเอาไว้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เรามีเงินถึง สามแสนกว่าค่ะ เราจะสร้างห้างดีกว่า เนี่ยตรงเนี้ยใส่ให้เต็มเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ได้วะโถเอ้ย ความฝันอันยิ่งใหญ่ของฉันหกแสนกว่าใครจะไปสร้างได้ งั้นไม่เป็นไร พี่ปุ๊กเปลี่ยนใจแล้วน้องๆ <laughs> พี่ปุ๊กเปลี่ยนใจแล้ว งั้นเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้เราจะสร้างอะไรได้บ้าง ใน research ของเรานะคะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างร้านอาหารได้แล้วใช่ไหม ตอนนี้นะคะเราสามารถสร้างร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดได้แล้วทุกคน เฮ้ย คนที่มาเป็นลูกค้าเราเขาอาจจะหิวก็เป็นได้ ดังนั้นเราสร้างร้านอาหารดีกว่า เอาตรงนี้ดีไหม เอาเป็นว่าสร้างร้านอาหารตรงนี้กันค่ะ เป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ ถ้าสร้างหมดนี้นี่ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ย Foundation ฮึบ โอ้ เก้าหมื่นห้าหรอ ควรมีที่ให้ให้คนเดินหน่อยไหมฮึบ โอเค สร้างประมาณนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือทำที่ให้คนเขาเดินเล่นหน่อยนิดนึงนะคะ อ่ะ ตอนนี้พนักงานสร้างเนี่ย เขาจะมาสร้างไหมเนี่ย เนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ย ไกลไปหรือเปล่าทุกคน อ้าวมานะคะ โอเค เฮ้ย ตอนนี้เรา research เกี่ยวกับอาหารแช่แข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ ดูซิ research อะไรต่อได้ ร้านขายเสื้อผ้า เฮ้ย เอ้ย เราอยากเปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่พอดีเลย โอเค research ไป ตรงนี้นะคะจะเป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ ซึ่งสามารถเข้ามาได้หลาย ๆ ทางด้วยนะคะ ประตูทางเข้าตรงนี้ แล้วก็อีกทางตรงนี้ สองทางตรงนี้แล้วกัน ไม่แน่ใจว่าต้องมีสต็อกของหรือเปล่า ต้องมีปะวะ อาจจะต้องมีทุกคน เดาว่ามีนะ ดังนั้นเราสร้างห้องสต็อกของก่อน ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้สต็อกของ แล้วก็ให้เฉพาะพนักงานเท่านั้นที่เข้าไปได้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะวางไว้เป็นที่โหลดของ ลบแป๊บหนึ่ง ลบ เอ่อ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นที่โหลดของ loading zone ขยะด้วย ขยะด้วย ลบตรงนี้ แล้วก็เป็นที่วางขยะ โอเค ทีนี้นะคะ เราจะมาตั้งค่ากันนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บของ อ่า แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฟาสต์ฟู้ด มีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ว่าต้องจำเป็นต้องมีที่เก็บของหรือเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ลบตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ให้เป็นฟาสต์ฟู้ดทั้งหมดเลย ทีนี้ฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง ฟาสต์ฟู้ดต้องการออเดอร์เคาน์เตอร์เหรอ อ่ะ ตรงนี้ดีกว่าฮึบ เวลามาสั่งของ ฟาสต์ฟู้ดโซดา ที่จ่าย ที่จ่ายอาหารเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ที่จ่ายอาหารร้อน อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ research เสร็จแล้ว เสื้อผ้า อ่ะ อิเล็กทรอนิกส์ต่อ โอเค แล้วก็เครื่องอุ่นเหรอ เครื่องอุ่นอาหารเหรอ แป๊บหนึ่งนะ Cooking Rank ที่ทำอาหารเหรอ ตรงนี้ปะ ใช่ที่ทำอาหารปะ โอเค ไม่อยากให้โล่งเลยอะทุกคน งั้นพี่ปุ๊กวาง วาง วางตรงนี้แล้วกัน ปิด ปิดกำแพงนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่ปุ๊กจะใส่เป็นสำหรับ staff เท่านั้น ประตูสำหรับ staff เท่านั้น เข้าทางไหนดี เข้าทางนี้นะ โอเค เราจะวางที่โต๊ะอาหารค่ะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะคะ พี่ปุ๊กก็ไม่เคยเปิดร้านแบบนี้มาก่อนนะคะ อ่ะ มา manage กันค่ะ ฟาสต์ฟู้ดนะคะ นี่ไง มันต้องลิงก์ storage ด้วยอ่ะ พี่ปุ๊กลิงก์แล้ว เออ ตรงนี้คือ storage นะคะ ก็คือที่เก็บของของร้านฟาสต์ฟู้ดค่ะ พนักงานนะคะ ต้องจ้างแคชเชียร์ สี่คน เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่าร้านเปิดกี่โมงอะ ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม ได้ งั้นพนักงาน สี่ คนก็จะต้องมี แปด คนใช่ปะ มันจะเยอะไปหรือเปล่า จ้าง สี่ ก่อน รู้สึกว่า สี่ เอ่อ แปด คนมันจะเยอะเกินไป จ้าง สี่ คนก่อนนะคะ อ่ะ จ้างคนทำอาหารนะคะ เอาสัก สี่ คนเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ลองมาวางแผนกันค่ะ แผนก็คือแคชเชียร์นะคะ เอ่อ เข้างานเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน คนนี้ก็เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน โอเค แล้วก็ เอ่อ stock clerk คนหนึ่งเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน คนหนึ่งเที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน คนทำอาหารสองคน เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน อีกคนหนึ่งก็เที่ยงคืนถึงเที่ยงวัน ดังนั้นพี่ปูว่าเดี๋ยวเราลบไอ้นี่ดีกว่า ลบแคชเชียร์ออก โอเค แล้วก็ใส่เป็นกำแพงแทนเนาะ ดีไหม ใส่เป็นกำแพงนะ เออ อันนี้ นี่เปิดแล้วเหรอ นี่เปิดแล้วใช่ไหมเนี่ย เรามาดูกัน เดี๋ยวใส่โต๊ะเพิ่มตรงนี้ด้วย เออ ฉันมีที่วางโต๊ะแล้วทุกคน ฮึบ ฮึบ อ่ะ รอดูนะ ทำไมมันโหวงเหวง อ๋อ ตอนนี้หกโมงเช้ายังไม่มี นี่ไง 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 มีลูกค้ามานั่งแล้วทุกคน ดูซิว่าคนจะมาเยอะหรือเปล่า เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ ยังพอได้อยู่ เฮ้ย ถังขยะ เราไม่มีถังขยะเลย ทางออก ตรงทางออก ปึ๊บ เออ สามจุด มีขนาดนี้แล้ว เออ เก็บขยะให้หน่อย ทำไมลูกค้าชอบทิ้งขยะลงพื้นก็ไม่รู้ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ถึงแม้ลูกค้าอาจจะยังไม่เยอะนะคะ ได้อยู่ ทีนี้นะคะ เราปลดล็อกเรื่องป้ายรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เรามาใส่ป้ายรถเมล์กันค่ะ นี่ไง bus stop นะคะ เราใส่ตรงไหนดี เอาตรงนี้ละกันนะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง ฮึบ เรียบร้อยค่ะ ร้านอาหารเราไม่ค่อยร่ำซ้ำเลยทุกคน อืม น่าเสียดายจริงๆ โอ้โห ซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา ล้ำซ้ำมากเลยทุกคน เออ ล้ำซ้ำจัง ขายดี ส่วน เอ้า อันนี้ทำไมมัน คนหายไปไหนหมดเนี่ย อ๋อ พี่บุ๊กเปลี่ยนเป็น self check-in เดี๋ยวเราปิด ปิดห้างนี้เหอะ ห้างนี้ไม่ work แล้วทุกคน ปิด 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 ปิดไป แล้วเดี๋ยวอนาคตเราจะทำเป็นอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง อาจจะทำเป็นออฟฟิศ เป็นอะไรพวกนี้นะคะ ตรงนี้ห้างตอนนี้ไปแล้ว ไม่เอาแล้ว ตอนนี้มีห้างที่นี่ที่เดียวนะคะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เดียวเลย แอบเสียใจลึกๆนะคะ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดของเราไม่ค่อยล่ำซ้ำสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวทำสวนตรงนี้นิดนึง มีสวนคนอาจจะแบบว่ามาเยอะขึ้น มีน้ำพุด้วยทุกคน เอ้ย เฮ้ย วางไว้ตรงกลาง ปูพื้นด้วย นี่ โอเค เร่งเวลาหน่อยค่ะ แล้วใส่ต้นไม้กัน ฮึบ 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 สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ใส่ไฟด้วย ตึ๊บ ปึ๊บ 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 ต้นไม้ต้นนี้ถอนดีกว่า ถอนต้นไม้นี้ทิ้ง ฮึบ อุ้ย research to เครื่องอุปกรณ์งานช่างเสร็จแล้ว เอ่อ อุปกรณ์หนังต่างๆ อ่ะ ไป แล้วก็เก้าอี้ค่ะ นี่ เอาไว้นั่งรอ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ สวยงาม แค่นี้สวยงาม น้ำพุเบี้ยวปะเนี่ย เหมือนจะ เหมือนจะวางเบี้ยวๆหน่อย แต่ไม่เป็นไร ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้ว ตรงนี้มีที่ว่าง ตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้ละกัน ฮึบ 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 โอเค นอกจากฟาสต์ฟู้ดที่เราสามารถขายได้ตอนนี้นะคะ มีอีกกิจการหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถขายได้เหมือนกัน นั่นก็คือกิจการบาร์ค่ะ บาร์น่าจะเกี่ยวกับการขายเหล้าด้วยเปล่า ไม่แน่ใจ อ่ะ เราสร้าง สร้างพื้นที่ก่อนเลย อ่ะ ฉันพอมีเงินเหลืออยู่ สร้างบาร์ตรงนี้นะคะ ในระหว่างที่รอบาร์สร้างเสร็จนะคะ มาดูคนรอรถเมล์กัน ดูสิ นี่ไง มีผู้หญิงมารอรถเมล์ด้วย แล้วก็มีรถเมล์มารับด้วยนะคะ สีเขียวเนี่ยเป็นรถขยะ นี่ไงเขามาเก็บขยะทุกคน นี่ผู้หญิงคนนี้เก็บขยะขึ้นไป ส่วนผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เป็นหมวกเหลืองเนี่ย เขาเป็นคนที่ส่งของนะคะ นี่ไง เออ จุดนี้นะคะ คือจุดส่งของค่ะ เห็นปะ รำซ้ำมากเลย แต่ว่าลูกค้านี่รอคิวยาวเหมือนกันนะเนี่ย เพอๆนะคะ อนาคตเราจะต้องขยายด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้พี่ปุ๊กรู้สึกว่าร้านมันเล็กเกินไป แล้วก็แคชเชียร์ของเราน่าจะน้อยเกินไปค่ะทุกคน กลัวว่าเดี๋ยวต่อไปลูกค้าเขาจะโมโหไง รอคิวนานนะคะ โอเค ใส่ถนนตรงนี้เข้าไป และตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบาร์ทุกคน นี่ฉันจะทำสวยเหมือนที่คนอื่นเขาทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ลองทำไปทีละนิดนะคะ เพราะว่าตังค์ไม่ค่อยมีทุกคน หาเงินกันก่อน บาร์ยังไงก็ต้องมีสต็อกใช่ปะ สต็อกก็ต้องทำเป็นสต็อกอยู่ดี ประตูสำหรับพนักงาน อ่ะ เดี๋ยวมาตั้งนะคะ ตรงนี้เป็น storage นะคะ ที่เก็บของ แล้วก็บาร์ บาร์ต้องมีอะไรบ้าง มีแคชเชียร์ สต็อก บาร์เคาน์เตอร์ bar shelf แล้วก็ storage โอเค สมมติว่าตรงนี้เป็นบาร์ใช่ปะ อ่ะ เรียบร้อย บาร์เคาน์เตอร์ให้ลูกค้ามาสั่ง สั่งน้ำมาเหรอ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ได้ปะ bar shelf หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ได้ปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ เก้าอี้นั่ง เก้าอี้นั่งยาวๆ shelf ยาวๆ ปึ๊บ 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 ส่วนตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้นั่งแบบเป็นสไตล์ เราเป็นสไตล์แบบนั่งชิลๆ สบายๆ เฮ้ย ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ย วางผิด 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 ฮึบ ปึ๊บ มันลื้อออกที โอเค ใส่ใหม่อะค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ประตูเลยทุกคน ประตู ประตูทางเข้ามาอยู่ตรงนี้ค่ะ ควรจะถอนออกอันนึง เอาวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใส่ประตูเข้าไปตรงนี้ ประตูฉันไม่ค่อยสวยเลยอะ บาร์เราเปลี่ยนพื้นไหม พื้นไม่สวยเลยอะทุกคน สีม่วงอะ ลองสีม่วง เออ เออ มันอาจจะสวยขึ้น manage บาร์กันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ต้องวางเป็นที่โหลดของก่อนแป๊บหนึ่ง loading zone วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ขยะ ขยะ อึ๊บ ตรงนี้สำหรับให้ลูกค้า โอเค จ้างพนักงานกันค่ะ เดี๋ยวดิ บาร์ต้องเปิดช่วงค่ำๆ บ่ายสองนะคะ บ่ายสองจนถึงตีสาม โอเค แล้วก็ staff นะคะ จ้างแคชเชียร์ เดี๋ยว แคชเชียร์ต้องมี สามคน เดี๋ยวนะ บ่ายสองถึงตีสาม จ้างแค่บ่ายสองถึงตีสามเลยไหม สามคน สอง ปึ๊บ สาม เดี๋ยวนะ บ่ายสองถึงตีสามเหรอ บ่ายสอง นี่ไง บ่ายสอง ถึงตีสามไหวเปล่า เออ สามคนเนี่ย ให้ทำงานบ่ายสองถึงตีสาม อ่ะ เรียบร้อย จ้างพนักงานสต็อกนะคะ โอเค คนเดียวพอ ทำงานบ่ายสองถึงตีสามเหมือนกัน แล้วก็พนักงานเสิร์ฟค่ะ สองคน ทำงานบ่ายสองถึงตีสามเหมือนกัน ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันทุกคน อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ไป มีคนมาส่งของแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สต็อกเรียบร้อย ดีมากเลย อ่ะ ตอนนี้นะคะ บ่ายสองแล้วทุกคน นี่ไงพนักงานเสิร์ฟมาเรียบร้อยแล้ว แล้วนี่ใครเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เขาเป็นลูกค้าแน่เลย ดูสิ นี่ไงเขานั่งกินด้วยทุกคน อ่ะ ฉันลืมตั้งถังขยะ มันต้องมีถังขยะสิ เออ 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 ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เดินมาทิ้งตรงนี้แล้วกันนะ ไม่ค่อยมีคนมากินที่บาร์ของเรา หรือบาร์ของเราอาจจะยังไม่ร่ำซ้ำ กลับไปที่ฟาสต์ฟู้ดหน่อย ฟาสต์ฟู้ดก็ ก็มีขึ้นมาอีกนิดนึง เฮ้ย อาจจะเป็นเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะ ยังเล็กเกินไปแน่ๆเลย พี่ปุ๊กว่าเดี๋ยวเราอะมาขยายซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานะคะ ใน อี พี ต่อไปกันดีกว่า สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เออ วันนี้ครูทำอะไรไม่ได้ รู้สึกว่าเปิดร้านแล้วเจ๊งมันเป็นยังไง ความรู้สึกยังไงอย่างนั้นเลยทุกคน อี พี หน้านะคะ จะมาขยายซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย